สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านพามาทำขนมเผือกทรงเครื่องนะคะ ทำไม่ยุ่งยากค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ ใครทานก็ติดใจนะคะ เราทำทานเองที่บ้านนะคะ เราใส่เครื่องเยอะๆเลยนะคะ จะได้อร่อยค่ะ สามารถเพิ่มเครื่องได้นะคะ จากสูตรของแม่บ้าน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากเรานำเผือกนะคะ ไปล้างให้สะอาดแล้วก็ปอกเปลือกนะคะ เราใช้เผือกหนึ่งหัวนะคะ เจ็ดร้อยกรัมค่ะ ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ ถั่วลิสงค่ะ ที่เราแช่ไว้ข้ามคืนนะคะ เรานำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วนำไปต้มนะคะ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ ส่วนของกุ้งแห้งนะคะ เราก็แช่ในน้ำประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็นำมาล้างให้สะเด็ดน้ำนะคะ พักไว้ค่ะ เห็ดหอมนะคะ ใช้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ดอกนะคะ แช่น้ำข้ามคืนนะคะ แล้วก็เอามาล้างให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำเห็ดหอมมาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นประมาณแค่นี้นะคะ เรามาทำในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ใช้น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มสายชู สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำอุ่นนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำหวาน หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มซีอิ๊วดำอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ยังใสอยู่นะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวเพิ่มอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เป็นซีอิ๊วดำสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะคะ จะพอดีมากๆค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เข้ากันดีแล้วเราก็นำพริกที่เราหั่นไว้นะคะ พริกขี้หนูนะคะ มากน้อยตามชอบนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ชิมดูรสชาตินะคะ ถ้าขาดอะไรเราก็เพิ่มได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนนะคะ นำกระเทียมกับพริกไทยนะคะ ที่เราโขลกไว้นะคะ ลงผัดให้หอมเลยค่ะ หอมดีแล้วเราก็ใส่เห็ดหอมลงไปนะคะ เห็ดหอมที่เราหั่นไว้นะคะ นำถั่วลิสงที่เราต้มไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดด้วยค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ ผัดให้เข้ากันดีเลยนะคะ ให้ทุกอย่างสุกเข้ากันดีนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วเราไปเตรียมในส่วนของเผือกนะคะ กับแป้งนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ ห้าสิบ กรัมนะคะ แป้งมัน ห้าสิบ กรัมค่ะ เติมน้ำสะอาดนะคะ สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ทีละน้อยนะคะ ถ้าแห้งไปเราก็เติมได้นะคะ คลุกเคล้าขยำให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งกับเผือกเข้าๆกันดีนะคะ ใส่ส่วนผสมที่เราผัดไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะไปตักใส่ภาชนะกันนะคะ แม่บ้านใช้เข่งจากที่เหลือจากทำขนมเข่งนะคะ แม่บ้านชอบกลิ่นของใบตองแห้งนะคะ หอมดีค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีภาชนะอื่นก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ เอาที่เรามีที่เราสะดวกนะคะ เป็นถ้วยหรือเป็นถ้วยฟอยล์อะไรก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ เราก็ค่อยๆหยอดนะคะ จนหมดทุกเข่งแล้วได้แบบนี้เลยนะคะ น้ำที่เราเตรียมไว้ก็เดือดดีแล้วนะคะ เรานำซึ้งขึ้นตั้งนะคะ เราจะนึ่งไฟกลางนะคะ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วได้แบบนี้เลยค่ะ ตกแต่งหน้าขนมให้สวยงามนะคะ เราแบ่งส่วนที่ผัดเอาไว้ตกแต่งด้วยนะคะ ตอนผัด แล้วก็แต่งด้วยกุ้งแห้ง เห็ดหอมนะคะ ตกแต่งหน้าสวยงามเสร็จแล้วนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ ปิดฝานึ่งต่ออีก ห้า นาทีนะคะ พร้อมทานแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆค่ะ แม่บ้านขอชิมเลยนะคะ เห็ดหอมเน้นๆเลยนะคะ แม่บ้านชอบทานเห็ดหอมมากๆเลยค่ะ ขอทานอีกคำหนึ่งนะคะ ต้องราดน้ำจิ้มให้เยิ้มๆเลยนะคะ เพื่อความแซ่บนะคะ ตักกุ้งแห้ง แล้วก็เผือก เห็ดหอม ในคำคำเดียวนะคะ โอ้โห น่าทานมากๆค่ะ เครื่องแน่นเลยค่ะ รสชาติดีมากๆค่ะ กลมกล่อมนะคะ น้ำจิ้มนะคะ รสเด็ดมากนะคะ เปรี้ยวหวาน แล้วก็ออกเผ็ดนิดๆนะคะ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ต้องราดน้ำจิ้มให้เยิ้มๆเลยนะคะ เพื่อความอร่อย แม่บ้านขอทานจนหมดกระทงนะคะ อดใจไว้ไม่ไหวอะค่ะ มันอร่อยมากๆเลยค่ะ ทานจนหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ไม่เหลือสิ่งใดๆไว้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ โชว์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าหน้าตามันน่าทานมากๆนะคะ เครื่องแน่นเลยนะคะ ทำไปฝากเพื่อนนะคะ หรือญาติหรือคนที่เรารักได้เลยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมต่างๆนะคะ แม่บ้านจะใส่ไว้ใต้คลิปแล้วก็ในโพสต์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะคะ แล้วไว้พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ